นี่ต้นมะขามหลังบ้านเนาะท่านผู้ชม ครับสวัสดีครับปอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อค่ะ
จะเป็นตัวใดก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาติดตามเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
งวดนี้มีที่เด็ดตัวใดแน่ครับปวมาให้เอฟซี
ติ๊กติ๊กไว้แล้ว
ตีไปแล้ว
ฮะ ติ๊กไว้แล้วเด้อ
เออติ๊กไว้แล้วติ๊กไว้แล้ว
ครับครับผมท่านผู้ชม
พอเราตีไปแล้วอาจารย์
ปวติ๊กไปเลยเด้อสิเป็นตัวใดแน่เนาะครับก็มาเบิ่งนำกันครับอยากให้คุณปวนี่อธิบายรายละเอียดให้ บ่าวแอมบะทงกับ ปอเทืองสตาร์ชาแนล ไอสตาร์ชาแนลเจนนี่ชาแนลนะครับเนาะกับต้องมีสามดาวฟังนะครับว่ามีตัวใดดีๆเด็ดๆครับคุณพ่องวดนี้ครับ
ตัวตัวตัวเด่นมันก็นี่ละสามตัวเด่น
ตัวเด่นนี่เป็นเลขสามเนาะคุณพ่อเนาะ
เออเป็นเท่ากันนี่นี่เด่นล่าง
โอ
ตัวนี้เด่นหาเนี่ยเด่นเด่นบน
้ ครับ
เด่นบนนี่บน
ครับ
นี่ล่าง
ครับ
สามนี่ สามนี่มันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ละ
สามนี่มาร้อยเปอร์เซ็นต์
แมน
ครับผม อืม
นี่เด่นสามนี่เด่นห้า
สามล่างนี่เป็นสามสองสามสี่สามเจ็ด
แมน
อ
สาม
ทำ
ื
แปด
เฮามัก
ม
ตัวนี้คือจังจับใส่เลยจับใส่ตัวละทีละตัวก็ได้มักตัวนี้
โอ้
มักหาเก้าก็จับใส่มักหาแปดหรือหาเจ็ดตัวหาสี่หาสามก็จับใส่
ครับ โอ้จับใส่เอาเนาะครับเนาะ
เออตัวนี้เอาจับใส่
แต่ว่าแต่ว่าคันแม่นตัววิ่งบนนี่ก็คือ เน้นห้าเนาะค่ะพ่อเนาะ
นี่ล่ะนี่ นี่ล่ะนี่ล่ะ
คันแม่นวิ่งล่างนี่เน้นสาม
นี่ล่ะ
ครับครับครับ
อืม
เอาเอาจับใส่เอานี่
ค่ะพ่อ
นี่จับใส่ สามตัวก็อยู่นี่เอาจับใส่เอา
อืม ค่ะ มีอยู่ห้าคู่เนาะค่ะพ่อเนาะ
อืม
ทั้งบนทั้งล่างนะคะ
ตัวนี้
อย่างละห้าคู่
ตัวนี้ ตาจับจับเป็นคู่แล้วแต่ว่า แต่ว่าตัวเด่นมันนี่มักจริง
โอ้ เด่นนี่ก็คือสามเจ็ดเนาะคุณพ่อ
แมน
กับเจ็ดห้าเนาะครับเนาะ
แมน
บนตัววงกลมแปดหกนี่มันยังครับนี่
ใช่
นี่นี่นี่ตัวนี้
ตัวนี้ให้พิเศษแล้วกันนะ
โอ้ตัวนี้เลขพิเศษด้วยครับท่านผู้ชมนี่นี่ข้างนี้ครับ ข้างนี้นี่ แปดหกเป็นเลขพิเศษ
ตัวนี้ตัวนี้คือตัวรองมัน
ครับ
ตัวรอง
ให้คุณพ่อว่าเขียน แล้วก็เนาะครับเนาะ ครับ นี่พอเทื่องพอเทื่องครับถามพ่อวอนะครับเพื่อ ความละเอียดกลัวเบาแอมละทงนะครับท่านผู้ชมเนาะให้พอเทื่องเป็นคนถามครับ
ไป ไปมันก็ถามจนบ่ได้ถามตัวใดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืมนะคะท่านผู้ชม
ถามกันถามกันตัวเก่าเลยเนาะ
ถามก็เถอะเก่า
ถามตัวเก่านั่น
ค่ะ
ถามพอเที่ยงถามพอเที่ยงก็ถามแต่ความฝันแหล้วว่าพอเราฝันหรือ
แหละครับ
พ่อวอฝันบ่คะ
ว่าอยากได้ความฝันมันจะเคลียร์อยู่
บ่เลยฮะ
โอ้บ่ฝันเนาะค่ะเนาะ
บ่บ่ฝัน
นะคะท่านผู้ชมเนาะกะตัวเลขของพ่อวอนะคะพ่อก็ให้มานะคะ เป็นบนนะคะ บนคันแม่นวิ่งนะคะ คุณพ่อก็วิ่งหานะคะคันแม่นล่างนะคะ วิ่งก็วิ่งสามนะคะท่านผู้ชมเนาะคันแม่นจับคู่ของล่างนะคะ ก็จะมีเป็นสามสองสามสี่สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะคะท่านผู้ชมเนาะ คันแม่นโตที่เน้นๆเลยจะมีเป็นสามสองแล้วก็สามเจ็ดแม่นบ่คะพ่อ
แม่น
อ่านะคะท่านผู้ชมเนาะมีอยู่สองคู่นะคะ ส่วนบนนะคะบนจะมีเป็นห้าหก ห้าเก้า ห้าแปด สี่ห้าเจ็ดห้านะคะท่านผู้ชมเนาะ คันแม่นโตเน้นก็จะมีเป็นสี่ห้ากับเจ็ดห้าถามหน่อยค่ะคุณพ่อว่าเป็นหยัง อ๋อหนูงงหนูงงหนูงงเองนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ยังมีโตหาอยู่นะคะท่านผู้ชม ว่าสิถามนะว่าสี่สี่ห้ากับเจ็ดห้ามาแต่ไส
มันมันมันคนละสูตรบ่พ่อ
ก็จับออกจากนี้ จับออกจากนี้นี่
มันมันคนละสูตรกับสูตรสูตรที่
อืม
บอกคนละอย่างเลย
พ่อเฮ็ดตะกี้แม่นบ่
คนละสูตร
อืมนะคะ
เป็นสูตรใหม่ให้เทคกว่า
อืม
เออ
เก่าว่าซั่น
เพราะว่าสูตรน่ะมัน
โอ้ตัวนี้สูตรไม้ไฟแรงนะคะ
ตัวนี้
ไฟแรงครับของไอ้
ตัวนี้ตัวนี้ยังบ่ทันยังบ่ทันได้มาเนี่ยครั้งแรกนี่
<laughs>
โอ้เป็นสูตรครั้งแรก
แม่นครั้งแรกนี่
อืมค่ะพ่อ
อืมเพราะตัวนั้นมันมันหลุดละวันสามันหลุด
แน่นอนแน่นอน
ตัวนั้นมันมันหลายแล้วมันรุดแล้ว
ครับมันหลุด
อืม
มันมันมันหลายเทื่อแล้ว
พ่อเราก็เลยคิดสูตรใหม่
พ่อก็เลยจัดสูตรใหม่ไปเลยนะคะเนาะ
รุดแล้ว แม่นนะจับสูตรใหม่
คันคันแม่นคิดเล่นนี่ต้องกลับนำบ่คะพ่อ
แล้วแต่
อ๋อแล้วแต่เนาะค่ะเนาะแล้วแต่นะคะกลับก็ได้บ่กลับก็ได้นะคะท่านผู้ชม
อืม แต่ว่า ตัวนี้นั่นก็เฮามักตัวใด คือตัวเด่นตัวเด่นมากที่เฮาก็เอาใจเลยนี่
ครับ
นี่เอาใจเป็นหมู่เลย
โอ
ค่ะ
อืม้
ตัวนั้นมันจะเด่นหาเด่นสามก็เลยเอามาจับใส่คู่
เออมันสิมานำกัน แม่น
ค่ะ
อืมเป็นหาหกหาเก้าหาแปดสี่หาแล้วก็เจ็ดเจ็ดห้า
คัน ค่ะ
อืม
คันแม่นว่าสิจับสามหาใส่กันนี่ได้อยู่บ่พ่อ
ถามหาก็ได้
ได้บ่คะ
แม่นนี่ถามหามันก็มัน
โอ้สามหา
มันก็บ่แน่กันบางทีก็เป็นล่างเป็นบนคือกันล่ะเฮาก็มันคือบ่ล่ะบ่แน่คือกัน
อืมนะคะคันหนูถามหน่อยค่ะพ่อบ่ว่าสิล่างสิบนนี่คุณพ่อมักชุดใดหลายที่สุดคะ
พอๆกัน
พอๆกัน
แม่น
ที่ให้มานี่คือพอๆกันเลยแม่นบ่คะ
แม่น
แต่ว่าตัวตัวเน้นตัวหนักให้ก็คือสามเจ็ดกับ
อืม
นี่ล่ะตัวนี้ตัวรองมัน
เจ็ดห้า
โอ้หนูหนูเพิ่งเห็นค่ะพ่ออันมีแปดหกนำนี่แปดหกคือหยังคะพ่อ
อ๋อ
แปดหกนี่บ่
ค่ะ
แปดแปดแปดหกนี่คือว่าตัวนี้มันคือว่าเฮาคิดมักในใจเฮาดอกอันนี้
อืม
โอ้เป็นตัวพิเศษ
โอ้เป็นตัวมัก
เออ
พิเศษ
ในใจของ
เออ
พิเศษ
พ่อเนาะค่ะเนาะโอ
บ่ได้อยู่ในสูตรแต่ว่าหันมัก
้
บ่บ่ได้อยู่ในสูตรแต่
อืมแอดมินก็เพิ่งเห็นนะคะ
ในสูตรก็มีอยู่
อืมมันก็มีอยู่
นี่ในสูตรก็มี
อืม
หกแปดบางทีมันก็ขามมาหากันก็ได้
แต่แต่ว่าในสูตรนี่ตามจริงจะเอาตัวเด่นครับเอาตัวเด่นว่าว่าเด่นหาเด่นสามมาจับคู่
แม่น แม่นมาจับกัน
ครับ
ตัวนี้ขึ้นมักมักซื่อๆดอก
อืม
เพราะว่ามันก็อยู่นำกันนี่ละ
อืม
ครับเป็นตัว
เอออยู่
ค่ะอยู่
พิเศษ
ในนี่ละเอออยู่ในนี่
นำกันแต่ว่าพ่อคิดมักเนาะค่ะเนาะ
อืม
เป็นเลขสูตรพิเศษเนาะคุณพ่อเนาะ
อืมก็เป็น
แม่น
แม่นเฮาเฮาจับใส่กันเอา
แปดหกนะคะ
เป็นตัวพิเศษให้
คำที่กันสิจับบ่ทุกตัวมันก็หลายบัดนี้
อืม
ครับ
เอาจับเอาตัวเด่นๆใส่ได้กันกันนะ
คุณพ่อกระเด็นมาอย่างละหาเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับเด่นใส่เด่นเลย
อืมนะคะคันแม่นเด่นแบบเด่นอีหลีนะคะของล่างของบนก็อย่างละสองสองชุดนะคะ
อืม แม่น
ก็จะมีเป็นสามสองสามเจ็ดสี่ห้าห้าสี่เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะไปแล้วก็ต้องกลับนำนะคะท่านผู้ชมเนาะบ่กลับตับแตกนะคะ
บางบางทีมันก็มานำกันจังซี่ใกล้กันก็มีนี่
อืม
มันสิมานำกันทันที
ก็ก็แล้วแต่เอาไปพิจารณาเนาะค่ะพ่อเนาะแต่ว่าตัวที่พ่อจับมาให้เป็นคู่นี่ก็เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแบบ
แม่น จะนำ แม่นครั้งแรก เริ่มแรกเลย
อืมนะคะบัดเทื่อไผแบบอาจจะตัดสินใจบ่ได้นะคะว่าเอ๊ะเราจะเล่นคู่ใดดีนะคะที่คุณพ่อเขียนมาให้จับคู่ ยากนะคะท่านผู้ชมเนาะในใจคิดว่าจับยากก็ลองเอาคู่ที่พ่อจับให้นะคะลองนำไปพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะเนาะก็มีบ่หลายนะคะ
ถ้ามัน ถ้ามันเข้างวดแรกงวดที่สองมันก็สิมีไปอีกละ
ครับ
คุณพ่อเพิ่นเฮ็ดเป็นงวดแรกบ่เคยเฮ็ดมาแต่ก่อนแม่นบ่สูตรนี้
บ่ งวดแรก สูตรสูตรโบราณ
อืม บ่ผมคิดว่าพ่อเคยเฮ็ดโดนแล้วว่างทีมจังซั่นนะ
โบราณ แม่นทิ่มไป
โอ้เคยเฮ็ดอยู่
บ่เฮ็ด แม่น
เคยเฮ็ดอยู่
แต่
อืม
เคยเฮ็ดอยู่แต่บ่ได้เฮ็ดมัน
แต่ว่าว่างว่างทีมโดนแล้ว
บ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดวางโดนแล้ว
อืม ครับ ก็เป็นสูตรเก่าครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันก็จะเป็นจังซี่ล่ะครับครูบาอาจารย์เพิ่นหลายๆคนเป็นสูตรไว้คำนวณนี่เนาะบางครั้งสูตรนี้บ่เข้าเพิ่นก็คิดค้นสูตรใหม่ สูตรเก่าๆที่เพิ่นเคยคิดว่ามันเคยเข้าเพิ่นก็คิดค้นมาให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะก็ลองไปพิจารณากันเบิ่งเอาเองครับ ผมว่าจะมีตัวชื่นชอบบ่ที่คุณพ่อว่าเพิ่น เพิ่นจับคู่ให้เนาะครับผมอย่างที่แอดมินไอเพิ่นเว้าครับผม จับคู่ให้อาจจะไปตรงจิตตรงใจท่านผู้ชมที่ได้มาจากที่อื่นก็เป็นไปได้เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ
อาจจะมีจักคู่อยู่นี่โอ้ยมันตรงกันกับเลขเขาได้มาแต่เนาะชูนี่แบบว่าเนาะก็ให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับท่านผู้ชม
อืม
แนวทางของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับผม
ครับ อัน พ่อพ่อวอครับ อยากให้พ่อวอถอดเป็นเลขสามตัวฝาก เอฟ ซี นะครับพอพอพอเฮ็ดได้บ่ครับ สูตรใหม่นี่ต้องเฮ็ดให้จักหางหนะครับ
สามตัวมันก็ต้องจับ จับตัวที่มักนะไป
จับตัวที่มักแนวได้เนาะ
เออ
เอาหางเดียวเลยแม่นบ่ว่า
ครับ
จับตัว
ครับเอา
แอม
ที่มักเนาะ
หางเดียวโคโลเลยเนาะครับน้องไอ้เนาะ
แม่นค่ะ
จับตัวที่มักเนาะ
ค่ะ
ครับ
มักมักที่สุดบ่ติ
อืม
ค่ะพ่อ
มักที่สุด
เอาแบบมักที่สุดครับคุณพ่อ เป็นเลขสามตัวคุณพ่อกำลังเขียนนะครับเนาะ นะครับผมท่านผู้ชม มาเอาเลขสามมาใส่กับเลขตัวที่ของคุณพ่อว่าโดนใจเนาะพอเที่ยงเนาะ
โอ
มันก็อยู่ในนี่เอง
้
อืม
ชุดแปดหกนี่คุณพ่อเราชื่นชอบตั้งหากคือเพิ่นว่าครับผม แต่ว่าคันสามตัวเพิ่นสิจับสามมาใส่ให้
ครับ
สามแปดหก
เพราะตัวเด่นมัน
ชุดเดียวโคโลเด้อครับท่านผู้ชมสาม
อืม
ชุดสามตัวนี่เนาะ อืม
โอ้มีวันนี้มีเป็นสูตรสามตัวนำเนาะค่ะพ่อเนาะก็จะมีก็จะเป็นสาม
แม่นเราก็จับจับอยู่ในนี่นะ ตัวอะไรมักตัวบ่เพราะว่ามักตัวนี้แฮง
อ
อืม
อืมมักตัวนี้แฮง
ืม
มักแห้ง
นี่ครับ ออกมาแล้วครับวันนี้คุณพ่อบอกว่า
แปดหก
แม่น
มักแปดหกนี่แห้ง แห้งก็มู
อื ม
มัก
ที่สุดในสูตรนี่
มักตัวนี้ก็เอาตัวเอาตัวเด่นมาใส่
หลุดปากออกมาเว้า
หรือจะเอาตัว
อืม
แล้ว
นี้มาใส่ก็ได้นี่
เอาเอาเลขหามาใส่ก็ได้เอาให้คุณพ่อเขียน
แม่น
อ๋อ
เป็นตัว
เอาเลขหามาใส่นี่ก็ได้
อีกจักหางก็ได้ อีกสองหางก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อเทืองเนาะ
อืม
อืมนะคะ
บ่ต้องหางเนาะ
บ่เป็นสามก็เป็นหาบ่ง่ายๆซะ
อ่ะครับผมอ่ะ
คันคันแม่นไผสิเล่นสามตัวนี่ก็ถือว่าบ่หลายเนาะก็แค่สามตัวนะคะท่านผู้ชมเนาะสามตัว
แม่น
สองชุด
เอาอันที่ก็ได้
อ่า
อืม
สองชุดนะคะสามตัวสองชุดนะคะท่านผู้ชมเนาะคันแม่นไผสิเล่นเลขสามตัวนะคะคันแม่นสองตัวนะคะคันแม่นไผอยากเล่นล่างก็ก็แค่สองชุดนะคะเป็นชุดเน้น
อืม มันก็มักตัวเก่าอยู่นั่นแหละ
อืมกลับกันให้เลยครับพ่อเทือง
แม่น
อืม
นะคะ
ห้าหกแปดห้าหกแปดครับ
ห้าหกแปด
นะครับเนาะสูตรคำนวณที่เด็ดสูตรใหม่
สูตร สูตรนี้ตั้งแต่โอ้ยตั้งแต่ใดแต่ไรแล้ว
ตั้งแต่คำนวณสูตรที่แรกๆบ่ครับ
ตั้งแต่เลขออกออกออกเรนแบบธรรมดาเฮามันก็
อืม
มันก็เข้าอยู่เดะล่ะ
ครับ
แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเดะนี่
ครับ
มันสิลองมึงสิลองสูตรเก่าลองเบิ่งสูตรแรก
อืม
เอามาขัดสนิม
แม่นแล้วมันกัดสนิมบ่มันเข้าสนิม
<laughs> เอามากัดสนิมใหม่เนาะพ่อเทืองเนาะ <laughs> ครับผม
แต่ว่ามันก็เคยเหลื่อม มันเคยเง่าครับท่านผู้ชม สูตรนี้ก็เคยเง่า
อืม ครับ
แต่
เคยเข่ามาแล้ว
แต่กี้น่ะเคยเฮ็ดแล้วมันคือตัวละบาทสองบาทเนาะตะกี้
โอ
ครับโอ
เอ้อ
้
ตัวละห้าเบิดเบิดหลายละห้าบาท
สมัยตะกี้
แม่นแต่ไม่โบราณเพิ่นพาเฮ็ดให้
คุณพ่อเพิ่นซื้อ
ห้าบาทสิบบาทห้าบาทก็ถืออันนี้ก็มีแฮงแล้ว
อื
อุ้ยเฮออมบ้านได้เลยเนาะครับเนาะ
ม
แม่น
แต่กี่ก็ดีเนาะสมัยแต่
อีกห้าบาท
กันก่อนครับ
ถึงว่าเพิ่นมันสูตรมันเคยได้อยู่นะนะบ่าวแอมเพิ่นก็เลยต้องเอามาคัดใหม่เพราะว่าสูตรนั้นมาแล้วมันช่วงหลังๆมามันบ่เข้า
ครับ ครับ ครับพ่อเทือง
ก็ต้องสูตรใหม่ก็บ่แน่เด้
ครับ
อาจจะมีทั้งสองตัวสามตัวก็เป็นไปได้ได้งวดนี้เนาะ
แมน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 พ่อเทือง
แต่ว่าก็
สูตรใหม่ลองใหม่เฮ็ดใหม่ๆมักจะจะ
ก็เป็น
อืม
เข้าได้เอ็มไอ
แม่นแล้วก็เป็นเรื่องปกติของเลขสูตรนะคะ มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะก็มีสาม สามงวดเข้าสองงวดหลุดหลุดไปงวดหนึ่งนะคะ เข้าสามงวดสี่งวดก็มีนะคะท่านผู้ชมเป็นเรื่องปกตินะคะบ่ต้องไปซีเรียสเนาะค่ะเนาะคันแม่นไผมักนะคะแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับช่อง ไอชร์สตาร์ชาแนล ด้วยนะคะเนาะเพื่อที่ว่าสิได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับแอดมินนะคะ ไปหาตัวเลขดีๆตัวเลขเด่นๆมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กาฝากกดกระดิ่งไว้นำนะคะเพื่อที่ว่าจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่อง ไอชร์สตาร์ชาแนล นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เด็กงามเนาะ
สวัสดีค่ะ
ผมว่างามอยู่เดะ